มาพี่ชุมเจ้าน่ะไปสินับเบิ่งเข่าก่อนลูก
มาพี่สามมานำมายืมพี่มายืมพี่ยืมพี่
ป้าที่นับเบิ่งเข่ากันน้ำมาไม่หน่อยลองผิงมาพี่
ได้หรอได้เลยหรอมัน
มา นับเบิ่งมาตั้งเบิด
น้ำน้องแอนน้องปลาหายน้องล่ะ
ได้สอบแล้ว
จักป้าสิเรียนเมื่อก่อนยังนับ นั้นได้จักสอบ ติดกันอีกแล้ว เราถามเบิ่งให้พี่น้องเลยสบุญซื้อเมื่อวานนี่เนาะบัดสามล้าน ไป ใช่ลูก ฮะ บ่แม่นรถปลาได้ด้วยนะ พูดรถปลาปลา คือกัน ไอ้รถบอกข้ามมานี่ถ้าเย็นกันนะ ยืมขี่มาดุโดยสบายดีเด้อเนาะสบายดีสวัสดีเพื่อนพี่น้องเลย ฮะ
ไม่ใช่
สเย็นอยู่ไหนได้ลูกรถสเย็นสเย็นมันมีรถขี่แล้วสเย็นได้ยืมรถบอกข้ามมา รถปลาปลานะรถปลาปลาเขาดุ ขี่ไปห้อน
เดี๋ยวพาไป
ปลาปลาไปซื้อยาเจ้าอยู่ซื้อแม่มลูก
พาไปซื้อยากันลูก
บายไหม
เออสบายดี
โอ้เปิดท้ายไปเลยเอาไปพุ่นก่อน ไปที่เบิ่งเงินเช็คเบิ่งของก่อน ไปไป ไปไปเลย
ซื้อยาให้น้องพิงก่อน
เอ้ย มันเป็นที่ขึ้นบ่ เป็นที่ขึ้นบ่ มามามาเอาโทรศัพท์มาเข้าไปไว้ในไปไว้น้องเอ็มจะเอาไปลูกไป ไปไว้ในเฮือนก่อนเด้อไปโต๊ะก็ได้ไป อ่ามื้อนี้ทางสบุญก็จะได้เช็คเบิ่งเข่าก่อนค่ะพี่น้องเลยเข่าที่ซื้อมาเมื่อวานนี่เนาะทางที่เพิ่น ให้ซื้อให้ทางทีมงานขึ้นภาคใต้อันลงภาคใต้เนาะ
อยากขึ้น
จะขึ้นโอเคโอเคไป หนึ่งสองสามเย้ เบิ่งเบิ่ง แม่ขึ้นก่อนแม่ขึ้นบ่ไล่บาทเลยถึงแค่แม่นะ เอ้ย เอ็มแม่ขึ้นบ่ มาพี่มาไปเดี๋ยวมา ขึ้นไปซอยแล้วขึ้นไปอยู่
สบายดีก็สบายดีก็สบายดี
สบายดีป้าลุงก่อนค่ะลูกล่ะ
สบายดีจ้ะ
งาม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 น้องผีให้งาม
ดู
พอพ่อกับน้องเอ็มทูยูอ่ะนี่เอ็มหามเนาะ เอ้ยป้าน้องเอ็มบอกว่าน้องเอ้ยพิงได้ น้ำเนี่ยแม่แม่ซื้อมาไว้กินเลย เนี่ยไว้ก่อน เดี๋ยวน้ำกันลูก เอาเข้ามาลูกเด้อ
ลองตกเด้อ ตกเลยตกเลยตกตกตก
ขึ้นไปเช็คเบิ่งข่าวกันบัดนี้ ข่าว ซื้อมาเมื่อวานนี่เพราะว่า ทางพี่เพิ่นให้ซื้อทางทีมให้ทีมงานเพราะว่าทีมงานที่ลงไป ปากเซ่วันนี้ให้พี่น้องเลยทั้งเบิดมันจักสอบเนาะ อีดีแล้วซ้ายป้าบ่ถึงอีดีได้น่ะ แต่เย็นมันยอนะ ข้าฉกเลย ใช่
นี่ผมบ่ได้
มีอะไรคะ
มันย่อไปไหม
มันกินได้
ถ่าย เออเฮ็ดที่เอา
ได้เลย
ป้าคือบ่ไล่
โดยสบายดี ไหน
เนี่ยขึ้นเลยนะลงมาพี่ชุมเจ้าน่ะฝ่ายสินับเบิ่งเข่าก่อนเนาะ
มาพี่สาวมานำมายืมพี่มายืมพี่ยืมพี่
ของป้าที่นับเบิ่งเข่ากันน้ำมาไม่หน่อยลองผิงมาพี่
ได้หรอกได้เลยหรอกมัน
มา นับเบิ่งว่าตั้งเบิด
นางน้องเอ๊ะนางน้องปลาหายน้องล่ะ
บ่มานั่งนะป้าสิตัดเบิ่งเข่า
นี่มานั่งนี่ เออนางน้องนางน้องนางน้อง วู้แขกบ่ฮับใส่เนาะ
เดี๋ยวบริษัทเชิญเหรอ
อืมแขกบ่ฮับเซิร์ฟนี่บ่ฮับใส่ตัวใส่วะ ขอว่ากันไหมอะ เป็นนักขยอกะ
โดนหนักกันละ
เนาะเอ็มเนาะป้าไอ้ที่นักให้อยู่เลย อืมนั่งนั่งนั่งเลยนั่ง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 นี่เออ
อืม
เราไปสิได้ นั่งมาตัดดูดูเด้อดูเด้อ
มันคือหนักเลยเนาะพี่ ถามว่าเป็นกระสอบเลย เรียนก่อน เนี่ยไปลูกหลานมันคอนเลยลูกผู้ไปนั่งน้ำน้องเอ็มไป แม่ชนะเบิ่งเข่าก่อน ที่ป้าให้แม่ซื้อเมื่อวานนี่ไม่ได้จะสอบเลย มาสู่สามล้านปลายไปพี่น้องเลยว่านนี่
ก็ยามมันเนาะ
ถ้าเป็นเงินบาทกับวันเงินบาทก็หาพันกว่าบาทพอดี
มึง เจ๊ เจ๊ ไปเลย
ยังลูก
มา
มา มาไพ่น่ะ
มามาแขก
มาแค่
มาโฟข้าว มา
ตกเลยเอ็มเลย
ใช่
ตกเลยลูกเด้อ
ปะปะปะ
ลูกเข่าให้กันไกลกันเนาะ
กระเป๋าก็ใหญ่พอสมควร ใช่ เออย่าง มามา เออยังมันดอก
เป็นสอบแบบนี้เนาะ สอบ เอาติดกันตัวนี้ ตกเลยลูก
ป้า
โดยลูก
ป้า
เอา เดี๋ยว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 ยืนทางไหนจะสร้างด้วย
บอติดละไป
นี่หันสอบง่ายนี่สอบละสิบ เอาเป็นติดกันแบบนี้ตลอดเนาะ อืม ขอเหนียว
เหนียว
เหนียว เหนียว เหนียวสอบละหาโล ไปเอารถไปขี่ลูกไปไปขี่กับน้องเอี่ยมไป
ไปสอบแล้ว
จักป้าสีเนียนเมื่อก่อนยังนับ นั้นเลยจะสอบ ติดกันอีกแล้ว เราถามเบิ่งให้พี่น้องเลยสกุลซื้อ ว่านนี่เนาะบัตรสามล้าน ไป สอบหนึ่งนี่ต้องอยู่แสนห้า สอบนี่นะแสนห้า แสนห้าพอดี มาลงมาวันนี้มาป้าตัดตัวนี้มาอย่าไปมันนี่ โอ้ย เรื่องป้าน้ำนองเอ็มอีกคน เออ ลงนะ พยายามมาแน่ มาลูกเราเต้าแน่ เป็นลูกเต้าให้สะ มันลูกเต้ามันท้ายสะ น้องพิง น้องพิงมันเป็นลูกเต้าบ่น้องพิงเลย
มาลูกเต้าอะลูกหลานลูกเต้า เห็นยัง มาต้นต้นไหมโอ้น้องพิงนี่เดี๋ยวมาพี่มาพี่มา
จะแก้ไปเลยเนาะแก้ดึงดังจั่วได้เลยนะ
ดึงสุดมัน
ดึงไปเลย ดึงดู เราจะได้จักสอบทั้งเบิด
มันสุดมันอยู่ในที่เลย บอก อันนี้ขอทักไปอีก นี่นี่วันนี้ดูได้ละ นี่ ได้อีกแล้วไหม ได้แล้วไหม กินแล้วกินแล้ว เออกินแล้วไปเลย หากันมาแต่ที่นู่นนี่
เอาไปได้ลูกเอาไปได้
ไปได้
ลูก
ไม่ใช่
เป็นไข่ลูก
พ่อแม่เอาพักแม่ที่พาไปเนี่ยนะ
เป็นไข่เอ็นเลยพี่บอกเป็นไข่นะ
งามแต่สั้นงามแต่ งามแต่
ใช่
อืมบอกน้องเอ็มไหมลูก
ใช่
เป็นไข่อยู่ มาไห่เลย
เป็นมือเนี่ย
เออ เป็นไข่อยู่เอ็มเหรอบอกน้องลูก เป็นไข่ยังอยากกินหวานเนาะลูกเนาะ
ตาไปไข่แยกไหม
เออไข่เอียไหนคือไอ้พิงไหน
ไม่อยากรู้
พักก่อนลูกละ เอาลงพ่อแม่
นึกลงว่ะ
ยาย
มาบังคับลงพ่อแม่มีที่รักเลย
ใช่
แล้วพ่อแม่ทักพ่อแม่บุญ
อืมบาทเลย
เลย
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 สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
แม่ ที่ข้าวไป
สามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าศอก สิบห้าศอกมานี่เนาะ
แม่ไปกินข้าวไปได้
อืม
ไปกินข้าวไปไป
ป้ามานี่ลูกไปลงไปแล้วแล้ว
ไป
ดี เท้าห้าศอก เอาลูก
ใช่ลูก
ฮะ
ใช่ลูก
ไม่ใช่ลงมาได้ไหม
ไปเลย ไปเจอ
เฮ้ยโอ้ยโหลดรถเลย น้องพิงน้องพิงเช้าได้ไข่ลูก อืมเช้าแล้ว เป็นไข่
พี่พี่เลย
อ่ะแม่ปิดมา ไปแม่แม่ให้พระลุงเบิ่งก่อนนะ
พี่
อืมได้ในแม่ปิดดู นี่เนาะ มีเศร้าหาสอบพอดีเลยพี่น้องเลย
จ้า
สอบละหาโล อือหือ ไป
พี่ทำไม
เอ้ย โอเค บอกขึ้นลูกขี้พุ่นขี้พุ่นไหนแมงน่ะแมงไม่ลายซับ อัดตูป้านี่ป้า อัดตูเลยอัดตูป้าแม่รู้อ่ะนี่ พิงอัดเป็นบ่ พิงอัดเป็นบ่
สบายดี
สบายดี
ไปไป โอ้ยไปไปไป ใครอันไหนไหมฮึบ โอ้อะไรเชยน้องมันติดตีนเด้อ อือเก่งแค่นี้ อันอีกแม่อีกแม่อีกอันอีก
แม่คือมา
เอาแม่แม่บ่มีทางเข้าบ้านนี่
ลูกอัดไว้แล้วลูกผิงอัด
อือ
ลูกผิงอัดแม่เลย
เอา
แม่อยู่นอกแล้วบัด อันเราไปไว้อีก
อืม โน้ยโน้ยดู ก็เบิ่งเซ็กเบิ่งเข่าแล้วเนาะ ซื้อ ซาว ซาวห้าสอบ สอบละห้าโลให้พี่น้องเอ้ย สอบละห้าโลเนาะซาวห้าสอบ แต่ตก สอบหนึ่งหัน อย่าไว้ลูกอย่าไว้เอี้ยเอี้ย สอบหนึ่งแสนห้าเนาะซื้อมาว่านนี่ให้พี่น้องเอ้ยสอบหนึ่งแสนห้า ตกอยู่ พอดีสามล้านปลาย ไปลองพิงขึ้นเขาในลูกปะป้าป้าเปิดประตูให้แม่ปะ นั่นน่ะเอ็มเอารถมาแหละไปลูกปะ ป้าป้าป้าใส่เอ็มนั่งไงลูก เปิดประตูเข้าลูกเด้อ เลยเลยเลยแม่เข้าน้ำลังลูก เบิ่งรอบๆเพื่อนก่อน ก็ ขาเงิน สีนี่มีได้ทั้งหน้านี่เฮ้ยพี่น้องไอ้สีนี่มีทั้งหน้า กลางนี่ ละทาสีขาวได้ข้างเดียวเอง เนาะ อืม ฮ้อนมานี่ฮ้อนอากาศฮ้อนขนาด หาโท เหือซึมเลยมานี่ ค่ะเนาะ หาเช็คเบิ่งข่าวสารให้พี่น้องเลย เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมีแต่รอถ่า เอาไปมอบให้ทีมงาน เพิ่นสิไปมานี่แหละเนาะ ทีมงานที่ลงไป ไอ้ ปากเซหรือว่าลาวใต้ให้พี่น้องเลยลงไป ช่วยผู้คนที่ว่ายังต้องการขอความช่วยเหลือเนาะทางใต้พุ่นแหละ แต่ทางสบุนหันไปบ่ไล่ให้พี่น้องเลย แต่ก็บ่ได้ออกไปเวียกสามสี่มื้อได้เป็นไข้ เสียงคล้ายๆแน่บ่นี่เป็นไข้มาสามสี่มื้อ
แม่อยากกินนี่
หืม
อยากกิน
อืมให้เลยใช่ถอกหายไปลูกไป
แม่ขอไฟแม่เปิดให้เลย
ไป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 เขาในมกันไป
มาเลย
แม่หมูมีมือจับลูกไปไป ไปเขาในไปลูกไป ไปไป เขาในก่อน เอ้ย โอ้ยยังไงอยู่ ต้นไม้ก็เหี่ยวมันห่อนบริหดเนาะ ช่วงนี้ อ่า เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย นับข้าวสาร ฮอดไอ้ดิ เกลือแตกเกลือแตนอากาศร้อนๆมานี่ อ้าย นี่กันเนาะก็ ทางพี่เพิ่นให้ซื้อ เป็นเงินบาทพอดีห้าพันบาทพอดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยซื้อในเมื่อวานนี่เนาะออกไปซื้อช่วงแรงๆซื้ออยู่ห้าน ค่าอยู่ข้างนอกนะ เบิดอยู่ ตอนแรกก็เป็นเงินกีบหันแต่ว่าเฮาอันดาเพิ่นบอกว่าสามล้านปลายแต่ว่าทางสบุนให้เพิ่นคิดไล่พอดี ให้มันตกอยู่ห้าพันพอดีเลย กะทางพี่เพิ่นให้ซื้อ ไปแจกคนทาง ปากเซ่เพิ่นนะทางลาวใต้เนาะคนที่ว่าทางบ่เตียงบ่ได้ไปนะเพิ่นพี่น้องเอ้ย กะทางทีมงานก็สิลงไปหมู่บ้านที่ว่า บ่เตียงมันเอาขึ้นเมื่อวานนี่เอาลงเมื่อวานนี่ไฟไหม้ทั้งหมู่บ้านนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าอีหยัง ตามสบุงอันสบุนเบิ่งคลิปเนาะแต่ว่าเบิ่งบ่ได้เบิด ว่า อีหยังหลังไฟบ่หลังไฟเดี๋ยวดื่มมอดบ่แล้ววันนี้ใหม่เนี่ยใหม่เบิดหลังใหม่ในใหม่เบิดทุกหลังคาเลย <coughs> ในหมู่บ้านน่ะเนาะ อ่าตัวอันตรายให้พี่น้องเลย หลักๆก็คือข้าวอันนี้ตอนนี้เนาะ <coughs> เพราะว่าไฟใหม่เด้ หลักๆก็คือข้าวสองมากก็คือพวก เครื่องครัวในอยู่ในกินนั่นแหละ <coughs> โอ้ยกันคอขออนุญาตให้พี่น้องโดด
แล้วคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่
ฮะ
แม่เดี๋ยวคุณแม่
มาแล้วอืม
แม่มาเลย
อืมเฮ็ดอะไรนะเฮ็ดอะไรนะ
แม่ กูไปแล้ว
ขันคอหยะหยะเลยเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรนะเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรให้ป้าดูมึงดูฮะ
ไปแล้ว
ฮะเฮ็ดอะไรเฮ็ดเฮ็ดตั้งบ่เฮ้ย
หันมันมาน้องหน่อย
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ็ดบ่ไร
หายน้ำสิไปหาน้ำสิกันแล้ว
น้องพิงแม่ลูกคิงเย็นนะเมื่อคืนนี่ไข่ขึ้นแห้งน้องพิงกะ
ใส่เลย ต้อง
อืม
ใส่เลย
เช้าแล้วลูก
ต้องไป บอกไปโรงเรียนเลย
เป็นยังน้องพิงคือบ่ไปโรงเรียน
อยากไปเรียน
บ่ลูก เป็นยังอีหล่ะคือบ่ไปโรงเรียนน้องพิงเป็นยัง
เอ๊ะเราไปโรงเรียนเลย
เดี๋ยวอย่าไปโรงเรียน อืมบอกป้าลุงแน่เป็นยังน้องพิงก็บ่ได้ไปโรงเรียนน่ะลูกวานนี่นะ
มา
หึ
ไป
บอกลูกบอกลูกลูกน้องพิงไปขายน้องพิงบ่ได้ไปโรงเรียนเลยเพิ่นว่า เนาะ
ไปเด้อไปเด้อ
เอ้ยมาขึ้นมาดิ่นน้ำมันนี่
เดี๋ยวใช้ใส่ก่อน
ใครนี่ เนาะเอ็มแม่นว่าเอ็มขี้หายบ่
มันก็เลย
เอ้ยใช่แค่
ไม่น้ำกินเลยเด้อ
ไว้น้ำกินเด้อน้ำดิ่นเด้อเด้อ
อ้าว ไปใช่ที่สิ
อ่อน
อ้าวเก่ง
เป็นไข่วัด ถ้าต้องเคลื่อนใดก็ค่อยแห้งไปพี่น้องเลยเนาะ ต้องเคลื่อนหลังใดก็เป็นไข่ อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายให้พี่น้องเลยเขาแบบไปเช็คเบิ่งเขาว่าทั้งสบุนได้ซื้อเมื่อวานนี่มันได้ทั้งเบิดหันจักสอบเนาะ สะท้อนแสง ไล่อยู่เศร้าหาสอบเนาะหรือว่ายี่สิบห้าสอบเพื่อนพี่น้องเลย สอบหนึ่ง ห้ากิโลเนาะ ซื้อเมื่อวานนี่เด้อเนาะจังไรกะ ที่สบุญซื้อไปในครั้งนี้ผู้เป็นเจ้าภาพเนาะอย่าหยอกกันลูกอย่าหยอกกันลูกบ่าวมันไม่ไว้ลูกไปมานี่ให้แม่มันสั่งตากันลูกไป ลูกหลานมาสอบไปพี่น้องเอ้ย บ้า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 เอ็มอันหายเอ้ยใช่หายไหมลูก
ไปไปไปเอาแม่ไปไปเอาแม่
กะเป็นเงินของทางพี่ซีดีวันเนาะอยู่ทางประเทศไทยไปพี่น้องเอ้ยอย่าให้ลูกอย่าให้อย่าให้ อย่าให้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  ไม่ได้อยากให้โอ้ยป้าถ่ายคลิปอยู่ห่านไปแล้ว อ่ะเนาะเอ็มขัดจังหวะพรีเคยพี่น้องเลยเมื่อกี้นี้ กะ เป็นของทั้งพี่ซีวันเนาะ อยู่ทางประเทศไทยไปพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้สุดซอยคนมาตลอดเลยทั้งพี่เพิ่นกันเนาะ ทั้งพี่เพิ่นได้มักทำบุญเกี่ยวกับวัดกับบ้านเนาะล่าสุดนี่ก็ ในวันเกิดของพี่เพิ่นวันที่หนึ่งเมษาผ่านมานี่เนาะ วันที่หนึ่งที่ผ่านมากับวันเกิดของพี่เพิ่น ก็ได้ซื้อพัดลมสามโตเนาะแล้วก็เงินจำนวนอยู่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทไปถวายอยู่วัดบ้านของเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็เป็นเงินของทางพี่เพิ่นในครั้งนี้กับพี่เพิ่นก็ได้ว่าอยาก ทำบุญ ย้อนหลังวันเกิดอีกเนาะฝากเงินมาให้ทางสบุญให้พี่น้องไอ้ซื้อข้าว ให้ทางทีมงานของเฮา ลงไปภาคใต้มื้อนี้เนาะลงไปทางลาวใต้เนี่ยทางปักเซ่ให้พี่น้องเอ้ยไปแจกจ่ายคนที่ว่าต้องการข้าวน้ำจำปาเนี่ย แต่ว่า ไผสิเป็นคนโชคดีได้เข้าในจำนวนเศร้าหาศพในมื้อนี้เนาะรอถ่าติดตามน้ำกันผู้ใดสายๆผู้ใดไว้พี่น้องเอ้ยรอถ่าเพิ่นเตือนก่อน ผู้เพิ่นสิลงไปสิมีเพิ่นแน่สิลงไปในมื้อนี้ รอถ่ารับชมน้ำกันเนาะ ก็ ตั้งสบุญช่วงนี้ก็ยังบ่ได้ออกไปทางนอกไปพี่น้องเอ้ยก็ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาอยู่ว่าให้ไปเยี่ยมไปยามทางน้องแตวเพิ่น ว่าน้องแตวเพิ่นได้ ทีวีหรือว่าโทรทัศน์ โจเวนเนาะ ให้เขาไปเบิ่งน้ำในเด้อเพิ่นน่ะแสดงความดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะถ้าเพิ่นได้แล้วก็ ไอ้เฉพาะเฮายังสิบ่รอดเว้ยพี่น้องเอ้ย เสียงก็หาสิไข้แน่บ่นี่เสียงในไอนี่ก็หาสิห้วยในแนวไอนี่ ทางสบุญนี่ เป็นไข้มาสามมื้อสี่มื้อนี่ เฉพาะไอมานี่เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ <coughs> ทางบ่าวทองมีก็ใส่น้ำเกลือซองทงให้พี่น้องเลยหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าสโลมเนาะภาษาไทยเอิ้นว่าน้ำเกลือ แต่ว่าขาด น้ำเพิ่นว่าเนาะขาดน้ำหรือว่าพักผ่อนบ่เพียงพอใส่น้ำเกลือซองทงแล้วก็ฉีดยาเข็มน้อยใส่อีกเนาะ ทางสบุนใส่หนึ่งถุง ใส่หนึ่งถุง ในน้ำเกลือนะใส่อยู่เฮือนนี่แหละให้เพิ่นมาใส่ให้อยู่บ้านอยู่เฮือนเลยหมออยู่คลินิกในบ้านเฮานี่แหละ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าคลินิกเนาะถ้าว่าบ้านเฮาก็เอิ้นว่าสุขศาลาเนี่ยพี่น้องเอ้ยหมอประจำในคลินิกเพิ่นมาใส่ให้อยู่เฮือนเลย ทางเฮาก็เกือบสิบ่รอดแหละเป็นไข้พ่อพี่น้องเอ้ยถ้าไข้เฮือนไหนถ้าได้เข้าเฮือนไหนแล้วก็มีสี่ก็เป็นเบิดสี่ มีห้าก็เป็นเบิดห้าไข่ตัวนี้นั่นจ้ามันเป็นไข่อีหยังทางพระอาจารย์เพิ่นอยู่ประเทศไทยแล้วก็โทรมาเนาะ พระอาจารย์ว่า อยู่ไทยกับพระอาจารย์ก็เป็นไข่กันช่วงนี้อยู่ไทยกับไข่ร้ายแล้วอะเนาะทาง เอฟ ซี อยู่ฝั่ง อยู่ไทยเพิ่นก็ได้เขียนมาเพิ่นว่าเพิ่นก็มีอยู่ห้าคนเพิ่นก็เป็นเบิดทั้งห้าเลยเพิ่นน่ะโอ้เนาะ จากเพิ่นเอิ้นว่าไข่ หยังไข่วัดใหญ่สะพันอันหยังสบุญก็บอกบ่ถึกดอกแต่ฮู้แต่ว่า ไข้หวัดใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ยมีแต่เราระวังน้ำกันกินน้ำอุ่นละลายช่วงนี้เนาะอากาศเปลี่ยนแปลงพ่อพี่น้องเอ้ยปีใหม่ก็ใกล้สิมาฮอดได้ได้นี่ วันนี้กับวันที่หยังได้เอ่ยทราย
ที่ห้า
อีกจังมื้อบาดนี้
บ่จัก
อ่าวันที่ได้สงกรานต์นะ วันที่ได้แผ่นดินน้ำสงน้ำพระนะนะมีแล้วบ่สุดชดินนะ
บ่มี
บ่มี <coughs> มีแล้วบ่อ่างน้ำอ่ะ
บ่มี
แน่น่ะกับปุยป่าน่ะมันเปิดใจ
แต่คุยแองเฮือนก็มีอยู่
อืม <coughs> ได้เอาทางนี้รถอะเปิดใช่ <coughs> ทางน้ำก้อนรถเนาะ ง่ายๆ อ้าวดินน้ำมันได้ลูกป้าสันโอเคสำหรับคลิปนี้ทางสบุญกับกับดานก็จะได้ขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพี่สิริวัฒน์นารายณ์ที่ได้สดซอย ทาง ทางสบุญมาตลอดเด้อเอ้ยเนาะที่ให้สบุญเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่เด้อ ก็ขอให้เฮงๆปังๆขอบคุณขอบคุณที่หลายๆที่ฝากเงินมาแต่ละเทื่อก็บ่เคยลืมทางสบุญเนาะให้ค่าน้ำหมกน้ำมันตลอดเด้อก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดีลูก
สบายดี
โอ้ย
อ้าวจะเองที่ยัง